สิพาไปขุดจี่ล่อจ้า สบายดีทุกคู่ทุกคน หลังจากเลิกเรียน 3 โมง 3 โมง ไป งามเด้ จี่ล่อ 5,000 โต บ่แม่นเนาะ พันปลาย <laughs>
งัวนี่ยัง
ทีมงาน
ข้าวบ่ ข้าว
ทีมงานดับ
ข้าว ข้าวงัว นี่
เดิน เดิน เดิน
ยังเน้นหนาจานหินไป
ทีมงาน ทีมงาน
อาจารย์ดำตุ้ยๆ เดี๋ยวก็มา นั่งเอวบิดหน้าบิดแล้วจะหน่อย โอ้ย อาจารย์
มาให้กำลังใจจ้า
อยากหัวสิได้ละ จะได้สิกระทมให้รถแหละ
น่า รู้ได้เลย
ได้ไม่รู้ใช่บ่เห็นนะ
หาหัวทูบ่เห็น อ้าว มันกระเตะบ่รู้เนี่ย มันบ่ได้มันกระเตะ
มันเลิกบ่ เอ๊ะ เอ๊ะ เห็นฮูแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เห็น เฮ้ มืออาชีพ
ขับลงไปทางหักใหม่ จงสิได้ไหมวะ
<laughs>
อืมผมหมุนไปว่าเลย
ไม่มา สิ่งที่ตามหามา3,000 ปี <laughs> ซับจนมุ่นตัว
มันเรียนจ้ะ ถูกไหม
อ้าวคุณป้าคะ
ว้าวกินหยา
โอ้ตรงใหญ่เนาะโอเค มาอยู่พูดหรือเปล่า เอาออกแต่ขามันน่ะนะ ตะเกียวออกหมด เอาตีนออกเพิ่น
ตีน <laughs> เอาตีนยันมันออก
แม่นบ่
ให้ฉันเห็นคุณเถอะ
<laughs> ฉัน
เห็นแล้ว ฉันเห็นคุณแล้ว
อ่ะ
ทั้งหมด
หางมดแดง
ไม่ยัง
เอ๊ะ อะไรวะ กัดอีก
โซ่ก็เสือก็เสือลูกกู
อู้
พูดทางหนาเลยทางหนาเลย เอาใหม่ด้วยกันเลย
ย่อนะเสียงถูก
ใครจะคิดดินทรายนะขุดง่าย เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฉันเห็นคุณแล้วเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุงยิกยุงยิกอยู่ หักตีนยันมันออกก่อนนะ เข้าอีกล่ะ
อืม
อู้
คุยเลย
เอาอย่ามันครบบ่หรือใด
ไป
หักตีนมันออก นี่มือถือคู่ อันนี้ มือถือคู่
จะไปจะมาเบื่อจะโกตายดอก
<laughs> พนักงานถือคู่
ก็เดี๋ยวคุณใส่คุณใส่ไปให้ทางอยู่แล้ว
เจ๊กตัวนี่เจ๊กตัวนี่
สั่งคุดอยู่3 คน พูดแหลมๆแล้วให้เป้าจก <laughs> อาชีพ
หัวซักเลย
อย่าไปจุกไอ้แอมได้ไกลโพนค่ะ
<laughs>
แบบนี้เราตัวเอื้อยจะ แม่งานอยู่นะ
ขนุน
แม่ว่า ไม่แข็ง
แม่สบ
ทุกที่เหรอ
ไม่ได้แม่
บอกไปโลเล เลยเปล่าใบมันเป็นแบบ
หันได้สะ
<laughs> ดึงลงมามานอนเบิ่ง
เอาละแม่สะพนนะ มันกุจิรออยู่ผมต้นเป้าจักรวาลนะ เด้ ถึงเลยโอ้เป็นน้ำเสียเลย
เป็นน้ำเสียมเป็นน้ำเสียม หักตีนยามันออก อู้ ป่อนค่ะ
เจ้ายังบ่ตันบ่
บรรยากาศหลังห้องเรียน
มาเบิ่งวิธีขุดตัวนี้
<laughs> อันนี้วิธีคุดของอันสาวแล้วมันก็ไปเลย
มาเต็มชุด นี่ เอ้าเป้า
สาวเซโนสาวเซโนมันไป
ฮอนฮอน
อันนี้นี่
มานะเต็มชุดไปแล้วแกเอาจนหมด
สาวเซโนอะไร
ไทเซโนเขาเฮ็ดที่นี่เลยไทเซโนอะ
มาถ่ายพรีเซนเตอร์จีหล่อเนาะ <laughs> พรีเซนเตอร์จีหล่อ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
นี่ก็พรีเซนเตอร์จีหล่อ
ถึงเลยได้รถเอ้ย
ถึงละ อุ๊ยตื่นจังเลย ทื่อดื่ม ทื่อดื่มทื่อดื่ม
ไว้ถึงมักเหนียว
คลิปเดียวแล้วมือได้สองตัวใช่ไหม เห็นบ้าง มันบ่แม่นของง่าย
ข้างในอาจารย์ไม่ก้นทางหลังนะ
<laughs>
แห้งอยู่เลย
บ่แห้งก็บ่ถึงนะมันรอเล่นบ่ค่อยหลายเทื่อเลย
อ้าวว่าผมค่ะ
เห็นไหม
ทางนี้ก็ยังบ่เห็น
อ่ะมาพูด
เห็นแล้ว ปอจกจกก่อนจกก่อน
อ๋อเอาหัวขนมา
เอาหัวขึ้นมาก่อน ตัวใหญ่นี่คือบ่เอาตีนมันออกเปล่า นี่
เออโบเบียดเลย
ตัวใหญ่ซ้ำ เอ๊ะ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 
ลูกแม่
อันนี้
แม่นหรือบ่ได้เสีย
สองตัวพอ
อืม
ว้าว ใส่เงินเมียน้อยแล้วก็เมียหลวง
บ่ผัวกับเมียอยู่นำกัน
<laughs>
บ่ได้จักโต
นี่นี่เออทิพนี่ นี
เออ่
หูติดติดกันเลย
โอ้ย ให้ดูหัว
จากเฮือนเมียน้อยเมียหลวงนะ
อย่างที่พี่น้องอยู่กันไปเลย
เรือตระกูลเดียวกัน
ทางรถสิ
อันนี้ก็บ่แม่นแล้วปะ
เพราะว่าหูบักคักๆนะ
ขุดหมดเลยได้สองหู
<laughs>
ป๊าดเหือเหือเหือ
เป่าโจ๊กเปล่า
ตู้ตะลุ่มนั่นก็แม่นเลยนะ
หูตัวลุ่มจ้ะ สู้ๆสู้ๆ โยโย่
งานไก่แล้ว
หมดแดงไฟ
<laughs> เอ๊ะหัวขาด
หนึ่ง กระเทือนหมด ขาดอะไรเลย
<laughs>
เฮ้ย
ล่าสุดเว้นหูจ้ะ
ไม่รู้
ควัดเอาที่นี่ก่อน
เฮ้ยฮ้อนฮ้อน
เห็นแล้วบ่คือว่าเห็นหยิกละ
เด้งเขียวเลยตีละ
เห็นตีแล้ว <laughs> โย่ ได้หูหนึ่งสองโตพอได้เป่าฮะ
เห็นบ่เอา
ขวายหนึ่งสองโต
อ้าว
อันนี้แบบพอไอทิพอีกแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวอยู่หางไม้ค่ะหางไม้น้อยๆนะ นี่หางไม้น้อยๆนั่นแหละ
จกเอาอย่างเดียวเลย
แพ้ไปทางนี้แล้วเหรอวะ ออกมือ
บ่ได้เมื่อทางนั้นนะว่า เมื่อทางเก่าฮะ
ฮ้อนฮ้อน
นี่กู
ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ สำหรับผู้ที่มาเบิ่งใหม่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้คลิปเราแหน่เด้อ บรรยากาศโคตรดีจ้า
เยอะเยอะแยะ
กิโลพันโต
มาจุกไหม โอ้โหทางอยู่ทางรุม
โอ้ทางรุมอีก เยอะแยะมากมาย ไปกลับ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 
สนิกเลย
กลับกลับกลับ สวยมากสวยมาก